ดีค่ะช่องลำไยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวแหสานมือที่ช่องของเราทำออกมานะคะ จะให้ลูกค้าดูว่าทำแล้วเสร็จแล้วที่ลูกค้าสั่งจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ของลูกค้านะคะ เราจะมารีวิวนะคะ ผืนแรกนะคะ ผืนแรกเป็นจอมดอกบัวค่ะ เป็นแห16เสา ด้ายเบอร์6ขนาดตา4เซน ยาว7ศอกเป็นแหเผานะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมย้อมถ่วงแล้วนะคะ อันนี้ผืนแรกนะคะ ที่ลูกค้าสั่ง อันนี้ผืนที่สอง ผืนที่สอง เป็นจอมดอกบัวนะคะ เป็นแห16เสา ด้ายเบอร์6ขนาดตา5เซนนะคะ ยาว8ศอกเป็นแหเผานะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ย้อมนะคะ ไม่ได้ย้อมไม่ต้องกลัวว่าจะรูดนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวจะบีตาให้ดู ลูกค้าดูเอานะคะ ว่าเป็นยังไง ย้อมแล้วก็เหมือนกันนะคะ จะไม่มีการรูดออกค่ะ วันนี้มี2ผืนนะคะ ถ้าลูกค้าสงสัยวิธีการทำให้เข้าไปดูนะคะ ในช่อง YouTube พิมพ์ปอแหสานอันนั้นคือวิธีการสานแหของเรานะคะ ส่วนช่องลำไยจะเป็นช่องขายนะคะ ถ้าสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ